นี่ครับก่อนขึ้นสะพานว่ามันสิเป็นทางแยกลงพระประแดง สมุทรเจดีย์ครับ แถวนี้เห็นวัดเขียนวัด ด่านทางด่วน บางคุสอง บางคุบางถัง คุนอกคุในว่าได้ยินได้ยินซุ่มเข้าเจ้า มากรุงเทพบอกให้ฟังแต่สมัย มีคู่นอกคู่ในจังมันเป็นแนวใดแล้ว ครับทิวทัศน์ นี่ครับกำลัง เริ่มขึ้นสะพานครับสะพานแขวนนี่สะพานพระรามเก้า เป็นสะพานแขวนแห่งแรกของเมืองไทยครับเท่าที่ผมจำได้สร้างตอนไหนผมก็จำไม่ได้ครับหูแต่ว่าเป็นแห่งแรกครับ ก็คือเขาใส่เป็นสะพานที่ บ่มีเสาอยู่ในน้ำครับ คือ เฮ็ดเสาทั้งเทิงแล้วก็เอาลวด สลิงเส้นใหญ่ๆครับ เส้นซ้ำขานี่ครับ หลายๆเส้นครับ โยงโยงดึงดึงบ่ให้มันบ่ให้มัน โกงลงไปครับให้มันโค้งไว้ครับ กันลวดขาดก็สิ รู้บัวลงเลยตัวนั่นสะพานซุมนี้เพราะว่ามันบ่มีเสาทั้งลุมครับ เพื่อความสะดวกในการ เดินเรือครับ สิบ่ได้มีหยังเกะกะครับ นี่คือ สะพานแขวนครับ เอิ้นสะพานแขวนสะพานแขวน นี่ครับอยู่ทั้ง ขึ้นเริ่มขึ้นทั้งสะพานแล้วครับ สะพานแขวน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ส่วนมากสะพานแขวนครับที่อยู่ในกรุงเทพครับ นี่บ่แม่นสะพานพระรามเก้าครับเป็นสะพานแขวน เดี๋ยวผมหาซื้อ <laughs> จำบ่ได้ นี่ครับสีท่าเป็นสีทองครับ งามครับเลี้ยวเห็นแต่ไกลครับ เห็นลวดสลิงบ่เส้นใหญ่ๆขาวๆ พูนครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับสะพานกาญจนาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ครับลวดสลิงครับเส้นใหญ่ๆนะครับขาวๆนี่ครับนี่เป็นตัวดึงสะพานไว้ครับ คันสลิงนี่ขาดกัน ตัวไผตัวมันครับ ติดลมโดดลงกลางแม่น้ำเลย เบิ่งเสาครับเสาใหญ่ครับ เป็นสามเหลี่ยมสองข้างครับแล้วก็มีสลิงดึงลงมาแต่ยอดครับ แม่น้ำเจ้าพระยา โค้งลง ฟังพุ่นกันอาจจะเป็นสะพานพระรามเก้าครับพูนครับสูงๆพุ่นครับ เลี้ยวบ่ค่อยเห็นครับแต่ว่าที่เห็นเป็นท้องๆนั้นเขาสร้างขึ้นใหม่ครับอาจจะเป็นสะพานอิหยังสักอย่างหนึ่งครับแต่ผมจำบ่ได้ครับ ทิวทัศน์ทั้งสะพานครับ พอเลยลงไปนี่มันสิเป็นเขาสิเฮ็ดทาง แยกออกไปครับ ปู่เจ้าสมิงพรายเป็นสร้างขึ้นใหม่ครับ นี่ครับนี่สิลงไปปู่เจ้าสมิงพรายไปพระรามสามเลยครับข้างหน้านี่ครับ แต่กี้มันบ่มีครับ คุณครับมันเสื่อม เสื่อมไปหม่อง หม่องสะพานที่ว่าเฮ็ดใหม่นะครับนะครับนี่ครับ สะพานที่เป็นสะพานแขวนนี่กันครับ เบิ่งหนทางครับโค้งคงนงขึ้นไปครับไปเชื่อมกันครับ ไปแถวพระรามสามหมดครับนี่ครับ ถนนปู่เจ้าสมิงพรายสะพานกาญจนาภิเษก ที่จริงมื้อนี้ผมต้องฮอดฮอดจุดหมายสิบโมงครับ แต่นี่ก็สิบโมง สิบสามนาทีแล้วยังอยู่ถึงสะพานอยู่ครับ คักขนาดครับ รถติด ว่ามาแต่เช้าอยู่นะ แล่นได้บ่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มีแต่รถเลี้ยวไปทางใดก็ได้ นี่แหละเขาเจ้าจังหวัดกรุงเทพครับ กรุงเทพครับ กรุงเทพมหานครครับ โอ้คันไปหน้าปานนี้นอนเว้นในหลายตื่นเลยครับ ทางระยะทางซ้ำนี่โอ้ย ตดบ่ทันหายเหม็นฮอดแล้วครับแต่นี่ นั่งจะปวดดากยังบ่ทันฮอดไสครับนี่ มีแต่รถครับ นี่ครับถนนลงสะพานแล้วครับถนน กาญจนาภิเษกครับทางด่วน บางพลีอ่ะบางพลีสุขสวัสดิ์ครับหรือชิมพีสุขสวัสดิ์อาจจะเป็นบางพลีสุขสวัสดิ์ครับ สุขสวัสดิ์บางพีครับบางพลีสุขสวัสดิ์ <laughs> ตำบลหยังกระสร้างครับหัวเป็นทางด่วนครับหมายเลขเก้าครับ นี่ครับรถหลายเป็นตะนายครับ นี่ยังอยู่หัวกะลงสะพานครับ มันที่อยู่เขตแถวสมุทรปราการบนละมั่งแถวนี้ครับ มันครับ มีแต่แต่ตู้คอนเทนเนอร์ครับท่าเรือครับ นี่ครับ ก่อนสีฮอดทางลงศรีนครินทร์มันสิมี ช้างเอราวัณสามเสียนครับแต่ว่าตอนนี้มันมีทางรถไฟฟ้าครับสร้างคอมไปครับ นี่ครับ ช้างเอราวัณพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ สร้างสามเสียนครับ เป็นหม่องท่องเที่ยวของเอกชนครับผมก็บ่เคยเข้าครับ ก็ไปหาข้อมูลเขาเองครับผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเบิ่งทางในมันสิเป็นหม่องแสดงนิทรรศการพิพิธภัณฑ์นี่ยังไงสิครับ บางหันมันสิเป็น ทางลงสุขุมวิทครับถนนสุขุมวิทมันก็สิแล่นมาจากพุ่นล่ะครับแถวชลบุรีหมายเลขสามครับ ผ่านสมุทรปราการเข้ากรุงเทพเข้าไปแถวพุ่นล่ะครับอโศกครับ ถนน สุขุมวิทมันสิขนานไปกับศรีนครินทร์ครับ นี่ครับถนนศรีนครินทร์หนึ่งกิโลเมตรครับศรีนครินทร์สมุทรปราการบางกะปิครับ นี่ครับถนนแยกลงมาจากทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ครับเลขเก้าครับ มันจะลงช่องถ้าจะไปศรีนครินทร์ฝั่งบางกะปิไปทางนู้นครับก็ลงอีกช่องที่ผมจะมาลงช่องของ ลงไปฝั่งสมุทรปราการครับ นี่ครับลงมาแล้วครับ แล้วก็จะ มันก็จะเลี้ยววกไปทาง สมุทรปราการครับ นี่ครับด่านเก็บเงินบางเมืองศรีครับ เรียบร้อยครับ ข้างบนนี่ก็คือจะไปพระรามสองครับ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศถนน ศรีนครินทร์ครับ ที่ข้ามฝั่งมาทางสมุทรปราการครับ เมื่อกี้แยกลงมาจากทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ถนนหมายเลขเก้าครับกาญจนาภิเษกครับ นี่ครับบรรยากาศ วันนี้ครับ เส้นนี้มันก็น่าจะไปเชื่อมกับถนนสุขุมวิท ตรงแยกครับมันจะมี มีสามแยกอยู่ครับ ถนนเส้นนี้บ่ได้มาโดนแล้วครับ ก็มาตาม จี พี เอส ครับ <laughs> นี่ครับมันก็เปลี่ยนไปหลายครับ มีมีทางสร้างขึ้นใหม่มีสะพานสร้างขึ้นใหม่มีทางรถไฟฟ้าอีลุงตุงนั่งไปเหมือนครับ จากถนน อ่า โล่งๆถนนแบบโลนๆครับแต่สมัยก่อนครับ บ่มีอ accessory บ่มี ส่วนประกอบแต่ตอนนี้เดี๋ยวกับมีหันมีนี่ครับมีสะพานมี มีทางรถไฟฟ้ามีนั่นมีนี่เสริมขึ้นมาครับบางที่ รถโดนมาทีนึงมันเฮ็ดให้งงครับ นี่เขายังอยู่ทั้งถนน ศรีนครินทร์ครับ แต่ข้ามฝั่งมาทางสมุทรปราการนะครับ นี่ครับมองนี้กันตะกี้ก็บ่มีสะพานครับมีสะพานขึ้นมาเองครับ เดี๋ยวผมอาจสิหาหม่องจอดครับ เบิ่งแผนที่ได้จังหน่อยครับ เลยปั๊มอีกต่างหาก <laughs> นี่ครับสะพาน อาจจะเป็นสะพานข้ามแยกครับ นี่ครับ ถนนศรีนครินทร์ ฝั่งที่จะไปสมุทรปราการครับนี่ครับ ลงจากทางด่วนมาบางครั้ง มันคือเก่าครับหลายปีแล้วครับผมบ่ได้มาครับ ไปอยู่แถวนี้อาจสิ อาจสิชินครับแต่ว่า ผมดนๆมาเทื่อหนึ่งครับ ถนนในเมืองไทยปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งนี่ก็สิเปลี่ยนไปหลายครับ ลางเทื่อจนจำบ่ได้ครับลางหม้องเขาก็ปิดบ่ให้ไปก็มีครับ หลงทางอีลุงตุงนังไปก็มีครับลางคน นี่ครับสภาพถนนครับ ก็ ยังคือเก่าอยู่ดอกถนนก็ได้ ปูปูปะปะอยู่ ข้างหน้ามันสิเป็น เขียนป้ายว่าไปบางปูชลบุรีจังซี้นะ